เวสต์แฮมจะขอยืมตัวแฮร์รี่แม็คไกวร์มาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เจ้าตัวบอกว่าผมยังคงรักสโมสรเหมือนเดิม อาร์เซนอลสมหวังเปิดตัวดีแคลนไรซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อินเตอร์มิลานบอกลูกากูกูไม่เอามึงแล้ว และอีกหลาย ๆ ดีลที่เกิดขึ้นในรอบคืนที่ผ่านมาจะมีดีลไหนกันบ้างไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ดีลของแฮร์รี่แม็คไกวร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเลยนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เตรียมยื่นข้อเสนอนะครับ ขอยืมตัวแฮร์รี่แม็คไกวร์มาก่อน 1 ปี และพ่วงด้วยสัญญาซื้อขาดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามอุปสรรคที่เกิดขึ้นในตอนนี้สำหรับทางแฮร์รี่แม็คไกวร์กับเวสต์แฮมอยู่ตรงที่เรื่องของเจ้าตัวแหละครับแฮร์รี่แม็คไกวร์บอกว่าเขามั่นใจนะครับว่ายังจะสามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงจากทีมของเอริกเทนฮากได้ และก็ยังคงมีความสุขดี ยังคงรักสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมนะครับ โดยตอนนี้นะครับแฮร์รี่แม็คไกวร์มีสัญญาเหลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปจนถึงปี 2025 และก็มีออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีก 1 ปีด้วย ซึ่งว่ากันว่านะครับถ้าเกิดมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆ การย้ายทีมในครั้งนี้ของแฮร์รี่แม็คไกวร์น่าจะอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์ครับ ส่วนสกายสปอร์ตครับล่าสุดก็ออกมายืนยันนะครับว่าดีลของอังเดโอนาน่ากับแมนยูไนเต็ดนี้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยดีลนี้จะจบกันที่ 55 ล้านยูโรครับเป็นค่าตัว 50 ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก 5 ล้านยูโรด้วยกัน ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเร็วที่สุดครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับก็รอเปิดตัวได้เลยครับสำหรับทางอังเดโอนาน่ากับปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดครับ ส่วนแฟนบอลของอาร์เซนอลก็สมหวังกันสักทีนะครับ ยินดีกับพวกเขาด้วยนะครับ ล่าสุดเปิดตัวดีแคลนไรซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เปิดตัวอย่างเท่กับมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็ทางเอดูนะครับ โดยดีลนี้นะครับจบกันที่ 105 ล้านปอนด์ด้วยกันครับ ค่าตัว 100 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก 5 ล้านปอนด์นะครับ ก็ถือเป็นดีลที่สุขสมหวังนะครับ แล้วก็เป็นดีลที่ 3 ที่มีการเปิดตัวในซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อจากไคฮาแวร์ตยูเลียนทิมเบอร์ แล้วก็เป็นดีแคลนไรซ์นี่แหละครับ โดยจะมีการเซ็นสัญญากันทั้งหมด 5 ปีเต็มๆครับ แล้วก็บวกออปชั่นในการขยายสัญญาไปอีก 1 ปีด้วยครับ ดีลนี้โคตรดีครับสำหรับอาร์เซนอล ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับบอกกับทางโรเมลูลูกากูว่ากูไม่เอามึงแล้วนะครับ ล่าสุดครับเจลูกาดิมาซิโอครับรวมถึงฟาบิซิโอโรมาโนก็มีการรายงานข่าวตรงกันครับว่าสโมสรอย่างอินเตอร์มิลานประกาศยุตินะครับในการล่าตัวโรเมลูลูกากูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ทางอินเตอร์ไม่พอใจโรเมลูลูกากูครับติดต่อไม่ได้ครับแล้วก็หันเหไปเจรจากับทีมคู่อริอย่างยูเวนตุสครับ โดยโรมาโน่ก็บอกว่าในเวลานี้นะครับเหลือเพียงแค่สโมสรอย่างยูเวนตุสครับแล้วก็สโมสรลีกในซาอุดิอาระเบียเท่านั้นที่อยากได้ตัวโรเมลูลูกากูไปร่วมทีม ส่วนยูเวนตุสเองครับพวกเขาต้องปล่อยดูซานวลาวิชออกจากทีมให้ได้ก่อนครับถึงจะสามารถซื้อโรเมลูลูกากูไปร่วมทีมได้ ยืนยันครับสำหรับข่าวนี้เราจะไม่ได้เห็นโรเมลูลูกากูใส่เสื้อของอินเตอร์มิลานอีกต่อไป ส่วนฟาบินโญ่นะครับความเคลื่อนไหวในการย้ายทีมตอนนี้ก็ถือว่ามีสูงมากๆแล้วนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนะครับไม่ได้เดินทางไปกับเพื่อนร่วมทีมไปปรีซีซั่นที่เยอรมันครับและฟาบริซิโอโรมาโน่ก็มีการรายงานข่าวด้วยว่าตอนนี้สัญญาส่วนตัวฟาบินโญ่กับทางอัลอิติฮัดตกลงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่ามีโอกาสสูงมากที่จะย้ายทีมสำหรับฟาบินโญ่ครับ โดยในรายงานข่าวก็บอกนะครับว่าการย้ายทีมครั้งนี้นะครับในกรณีของดีลของฟาบินโญ่กับอัลอิติฮัดน่าจะอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับ ส่วนทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมของลิเวอร์พูลก็มีชื่อนะครับเดินทางไปปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลที่เยอรมันด้วยนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวนะครับจะตอบรับข้อเสนอจากทางฝั่งของอัลอิติฟักที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับโรมาโน่ก็มีการรายงานข่าวว่าดีลในเรื่องของค่าตัวครับระหว่าง2สโมสรในค่าตัวของทางเฮนเดอร์สันตอนนี้นะครับยังไม่สามารถเจรจากันได้อย่างลงตัวโดยคาดการณ์ว่าการย้ายทีมในครั้งนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ10ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยครับ โดยลิเวอร์พูลนะครับกำลังจะเสียทั้งฟาบินโญและก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับแล้วก็มีข่าวลือล่าสุดครับบอกว่าพวกเขาจะไปดึงตัวทางมอยเซสไกเซโดมาร่วมทีมครับแต่ฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าดีลนี้นะครับยังไม่มีอะไรแต่อย่างใดครับในเวลานี้มอยเซสไกเซโดคุยกับเชลซีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองครับ ซึ่งทางลิเวอร์พูลครับก็ยังไม่ได้มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้นนะครับกับทางฝั่งของมอยเซสไกเซโดก็ดูแล้วดีลนี้ก็คงจะยากแหละครับลิเวอร์พูลกับมอยเซสไกเซโดครับ และถ้าเกิดดูจากกระแสทิศทางข่าวแล้วนะครับก็มอยเซสไกเซโดก็คงจะโอเคกับทางเชลซีแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับตัวเลือกที่เป็นตัวเต็งนะครับที่จะย้ายมาแทนที่ของฟาบินโญและก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็คือนักเตะคนนี้แหละครับโรเมอูลาเวียนะครับกองกลางจากเซาท์แฮมป์ตันครับนี่คือหนึ่งในลิสต์ที่ลิเวอร์พูลอยากได้ตัวมาร่วมทีมครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวใหญ่ดีลซื้อขายเมื่อรอบคืนที่ผ่านมานะครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้นแต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้นะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับข่าวซื้อขายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับโอ้โหดีลของแฮร์รี่แม็คไกวร์ทำผมเซ็งเลยนะครับหลายๆคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ